ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
พี่เบิ้มเนี่ยเคลียร์พื้นที่ต่างๆทำได้หมดเลยตัดไม้เคลียร์หญ้ารกร้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
โอเคตอนนี้เรามีปัญหากันแล้วเนาะพี่เบิ้มเนาะอาจจะเย็นก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราต้อง
ใช่เพราะว่าเราไม่ติดเครื่องหลายวันครับ
โชคดีมีเครื่องสำรองเดี๋ยวเราต้องย้ายน้ำมันมาใส่เครื่องนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปจากใหม่ครับ
ที่พี่เบิ้มมามาทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยมีอุปสรรคแบบนี้ตลอดไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเครื่องพวกนี้ครับพี่ใช้งานเขามานานหรือยังครับ
โอนานแล้วครับ
พี่ซื้อมาเองเลยป่ะครับ
ตัวนี้เป็นเงินที่ว่าคนที่อยู่วัดเขาให้มา สามพัน ให้เรามาทำทุน แล้วพอผ่อนเสร็จเราเราก็เครื่องก็เป็นของเราครับเขาให้โอกาสเรา ผมก็เริ่มจากตัวนี้ครับ เป็นตัวแรก อยากจะหาอะไรทำที่ว่าพึ่งตัวเอง เลี้ยงตัวเอง ถึงแม้มันอาจจะไม่สำเร็จ หลีกเลี่ยงการเป็นโจรเป็นขโมย เป็นงานต้องเหนื่อย อาจจะต้องเลอะ แต่เราก็ยังอยู่กับมันได้ เพราะมันทำให้เรามีกินให้เรามีใช้
และอย่างพื้นที่แบบนี้ฮะที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเนี่ยประมาณเจ็ดไร่เนาะเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เช้าตื่นมาถ้ามันมันมีแดดเราก็เจ็ดโมงถ้ามันร้อนมากๆผมก็ต้องพักเพราะเครื่องพวกนี้มันจะมี limit หนึ่งชั่วโมงเต็มต้องพักแล้วครับมันร้อน
อ๋อพักครับ
มันร้อนผมมารับงานผมตับไปแล้วทั้งวันตกกินมาผมเครื่องพังเพลาขาดหรือเครื่องเสียผมก็ไม่คุ้มแล้วครับ
และอย่างนี้เลิกงานกี่โมง
หกโมงครับ
ต่ออาทิตย์เนี่ยมีงานกี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งบางครั้งมีเจ้าหนึ่งบางทีก็ไม่มีทั้งอาทิตย์เลยก็มี
ถ้าเกิดไม่มีทั้งอาทิตย์เนี่ยนำรายได้ตรงไหนมาใช้กินอยู่ครับ
ไปกินข้าววัดรอจังหวะว่าถ้ามีลูกค้าทัวร์ปุ๊บรถตัดจ้าอ๋อใช่ครับอยากให้รับรู้ว่าทำไมผมถึงเก็บตังค่าน้ำมันรถก่อนเดินทางผมเดินทางไปประมาณเกือบสิบกิโลไปแล้วเนี่ยผมจะได้งานไหมผมก็ยังไม่รู้เลยผมต้องบอกลูกค้าว่าขอเก็บค่าน้ำมันนะครับถ้าในระยะไม่ถึงหนึ่งกิโลเนี่ยผมวิ่งให้ฟรีเพื่อว่าไปดูนะว่าเราทำอะไรบ้างพอผมไปดูปุ๊บเนี่ยโอเคผมอยู่ไหวโอเคผมถึงจะคืนค่าน้ำมันให้ตอนหลังแต่ถ้าลูกค้ายังไม่จ้างผมผมต้องขอเก็บค่าน้ำมันครับเพื่อว่าวิ่งกลับมา
เพราะว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย
ครับ
พี่เบิ้มบอกว่าพี่เบิ้มต้องไปอยู่วัดไปนอนวัดไม่มีเงินอย่างเงี้ยครับ
เมื่อก่อนผมเคยคิดนะว่าอยากจะหาที่พักไปหลักแหล่งบางครั้งผมเคยเจอนะครับไปยังถึงบางนาบางทีไปพัทยาสัตหีบผมเปิดห้องไว้แต่ผมแทบจะไม่ได้พักเลยเพราะเพจผมลงในในวงกว้างผมเลยคิดว่าเออแล้วผู้ชายเนาะตรงไหนเราก็นอนได้ขอให้ให้เรามีอาชีพ
ซึ่งตอนนี้ก็คือนอนในรถเลย
ใช่ครับบางครั้งก็จะปูเสื่อนอนกับกับพื้นคือหาเพิงที่ว่าเป็นวัดหรือว่าศาลาศพ
คือเขาไม่ได้มาบ่อยแล้วเป็นบางครั้งบางทีก็หายไปเป็นเดือนนึงกันนะเขาไปทำงานที่อื่นเงี้ยเวลาเขาหมดงานเขาก็มาทางนี้เขาก็กลับมาหาเรามาถามหลวงตามีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกทุกครั้งเนี่ยหลวงตามีอะไรบอกผมนะมีอะไรบอกผมช่วยกันช่วยกันก็เลยแบ่งอาหารให้เขาไปแล้วเขาก็มีงานอื่นคนเขาโทรมาเขาก็ไปรับงานของเขาเขาก็ไป
เห็นบอกว่านอนตามปั๊มด้วย
นอนไปพักไปอาศัยหนึ่งผมไม่เคยทำสกปรกลกเสียงดังหรือเสียหายหรือเมาโวยวายไม่เคยมีครับ
เหมือนเขามีที่นี่เป็นบ้านอะไปไหนมาไหนเขาก็นอนอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ทักทายครับเขามาเจอมันก็คุยเรื่องกับเขาตลอดครับเขานิสัยดีนะครับบางทีเขามีอะไรให้ช่วยผมก็ช่วยครับ
ก็เห็นพี่เขาขับรถมากับหมาเขานะคะ แล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำด้านหลังค่ะ เหมือนคนแถวนี้เขาก็รู้อะค่ะว่าพี่เขาไม่ได้มาก่อกวนอะไร เขาก็มานอนเฉยๆค่ะ
บางครั้งผมก็ตอบตัวเองไม่ได้นะว่าวันนี้ผมจะไปไหนอีกวันหนึ่งผมตื่นมาผมจะมีงานไหมตราบใดที่ผมยังมียังมีชีวิตอยู่ผมให้คำมั่นสัจจะว่าผมจะไม่ทิ้งอาชีพนี้เด็ดขาด
ครับ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง